สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Walk Online ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ MMORPG ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Ran Online นั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเกมนี้เนี่ยได้รับลิขสิทธิ์ยังไงบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเปิดให้ทดสอบอยู่บนสโตร์ไทยนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับว่ามันเหมือน Ran Online ยังไงบ้างนะ ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ยเคยเห็นเกม Ran Online บน พี ซี มาก่อน แต่ว่าไม่เคยเข้าเล่นนะครับเออก็อาจจะไม่ได้รู้อะไรมาก ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับที่เป็นแฟนๆของ Ran Online อยู่แล้วก็ลองดูแล้วกันว่ามันเหมือนแค่ไหนนะครับ ก็ในส่วนของตัวเกมนะครับจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกตามนี้นะในส่วนของ Channel เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม Channel ก็ Channel หนึ่งจะมี พี เค ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าเป็น Channel สอง ก่อนละกันนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะไป พี เค กับชาวบ้านเขานะครับผมอ่ะทีนี้หน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งก็กด Create ตัวละครตรงนี้ได้เลยครับผมนี่เห็นไหมก็หน้าเลือกตัวละครนะครับ ตามนี้เราสามารถมาเลือกในส่วนของสถาบันก่อนได้นะครับ ตรงนี้เลยเลือกโรงเรียนนะครับ ว่าเราจะเอาอันไหนนะครับ ซึ่งชุดมันก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อสถาบันอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเค เลือกแล้วเรียบร้อย แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคลาสอาชีพนั่นเองนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเล่นสายอาชีพไหนนะครับ แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวผู้หญิงตัวผู้ชายได้นะครับ จะเอาเป็นตัวไหนแบบไหนก็ว่ากันไป แล้วก็ตรงนี้อ่าเปลี่ยนทรงผมได้นะครับอืมเนี่ยลองเปลี่ยนดูอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นเป็นดาบแล้วกันนะครับผมแล้วก็อ่ะกดตั้งชื่อไปนะครับอ่า อ่ะเรียบร้อยตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กด create ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเออว่ามันเป็นยังไงนะกด play ได้เลยครับผม นี่ มาจ้ะ นี่มาแล้วครับนี่ครับบรรยากาศในเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับเนี่ยอ่าหมุนมุมกล้องได้โอเคเลยนะครับภาพเกมก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับก็ตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจาก พี ซี นะครับที่ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือ จะบอกว่าเป็นเกม Ran Online เลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าชื่อมันไม่ใช่ไง <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะนี่ครับสามารถซูมเข้านี่เห็นหน้าตาตัวละครได้นะครับตามนี้นะแล้วก็ซูมออกได้นะครับผมซูมออกได้ค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับเนี่ยระยะการซูมนะครับแต่ว่าผมจะไม่เอาแบบซูมไกลเกินไปนะครับทีนี้ก็เมื่อมาเกิดใช่ไหมเออแล้วก็มาจัดการกับพวก monster พวกนี้นะครับเนี่ย กดจัดการได้เลยนี่ เออเฮ้ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันค้างว่ะตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้ก็ตีไม่ได้ เดี๋ยวมาตีตัวเนี้ย คือตัวเกมมันยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะครับก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งเนาะอืมเนี่ยฮะจัดการไป โอเคนี่ครับเห็นไหมอ่าตรง อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้มันจะขึ้นนะครับผม จัดการครับจัดการ นี่ โอเค ผมก็พาดูบรรยากาศแบบคร่าวๆของตัวเกมก่อนนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ เมื่อเลเวลเราอัพแล้วนะครับ กดเข้ามาตรงนี้กดติ๊กเข้าไปนี่มันจะสามารถที่จะอัพนะครับ พวก status ต่างๆของตัวละครได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะให้อัพอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมอันนี้ก็ลองอัพดูอัพอัพเต็งเลยแล้วกัน <laughs> เออเผื่อจะฟันแรงขึ้นมานะครับอืมประมาณนี้โอเคนะฮะลองอัพแล้วก็ฟันดูนะครับ จัดไปเอ๊ะแรงขึ้นบอกวะ แรงขึ้นมั้งอืม เราสามารถที่จะเอ่อกดแบบกับตัวละครตัวอื่นได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสู้เสร็จก่อน โอเคเนี่ยฮะเก็บของด้วยนะเวลามีของ drop นะครับเก็บเข้ามาแล้วก็กดติ๊กที่ตัวละครคนอื่นๆนะครับเราสามารถที่จะชวนเขาเข้าปาร์ตี้หรือว่า add พง add เพื่อนได้หรือว่าชวนต่อสู้หรือพูดคุยกับเขาได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่นะฮะลองชวนปาร์ตี้หน่อยสิ อ่าอันนี้อ๋อ trade trade อันนี้ trade ไม่ใช่ปาร์ตี้เว้ย อ่าอันไหนว่าปาร์ตี้น่าจะอันนี้นะ อ่านี่ไงปาร์ตี้โอเค อ่า อ่ะโอเคครับลองชวนดูอ้าวเขาเข้าปาร์ตี้แล้วนี่หว่ามันก็เราเข้าคนเดียวเอ่อเล่นคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องปาร์ตี้ก็ได้ อืม แต่ว่าถ้าชวนปาร์ตี้ก็เอ่อพวกเลเวลเลเวลอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นค่อนข้างไวนะ อืม อืมตีตีช่วยเขาตีช่วยเขา ผมลองเล่นไปนิดนึงนะครับก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากอะว่าตัวเกมนี้มันจะให้เราทำอะไรยังไงต่อนะครับผมอืมอ่าตอนนี้เลเวลสามแล้ว โอเค จัดไปจัดการแจมกับชาวบ้านเขาแล้วกัน มึงไปลากมาจากไหนวะเนี่ย เออ โอ้ตีเบามากอ่ะ เก็บของก่อนแล้วกันนะเอาของไว้กับตัวก่อนนะครับของบางอันก็เก็บไม่ได้นะ อืม เดี๋ยวพาไปเดินดูเอ่อบรรยากาศนะครับในส่วนของตัวเกมนะแผนที่เนี่ยเราสามารถออกไปข้างนอกได้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปเดี๋ยวอัพก่อน เอออัพทิ้งนี่แหละนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันให้อัพอะไรนะ เอออ่ะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศครับซึ่งอ่าเนี่ยเอามาเดินตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่เราสามารถเดินไปเอ่อแผนที่อื่นๆได้นะครับอืมจากที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะว่าเอ้ยมันมี quest ให้รับตรงไหนอะไรยังไงนะครับเออไม่มีอ่ะกดโอเคไปครับผมนี่ warp มาแล้ว นี่ฮะอันนี้เป็นอีกแผนที่หนึ่งนะครับเห็นไหม เออเนี่ยเดินมาซึ่งมันก็น่าจะเป็นในเมืองนะอันนี้นะครับเนี่ยเข้ามาหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำ quest เจอ เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้นะครับผม เหมือนมีคนบอกว่าอ๋อนี่ไงไอ้นี่มันทำอะไรเนี่ย อันนี้มันทำอะไร มันมาทำอะไรเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนมาทำอะไร กดพิมพ์กดคุยกันได้นะครับ เนี่ย กดพิมพ์ตรงนี้ได้เลย อ่ะ ลองทักทายเขา เฮ้ย เอาไปแล้ว <laughs> กะว่าจะทักทายแล้วหน่อย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ อ่ะ ไปแล้วครับ เขาไปแล้วเห็นไหม ก็พูดคุยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แผนที่เนาะ กดขยายได้เมื่อกี้นี้นะครับ ในส่วนของเมนูด้านบนอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นเมนูสัตว์ขี่ เมนูแบบ เอ่อ ยังไงอะ ของสวมใส่อะไรอย่างงี้มั้งนะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับผม กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองกดขยายเข้ามาดูนะ อันนี้เป็นร้านค้าใช่ไหม เนี่ยฮะ อืม มีของขายอยู่นะ เออ อันนี้ อ่า อันนี้คือ skill นี่หว่า อัพยังไงวะเนี่ย มี point อยู่ เอ่อ สาม point เดี๋ยว อัพไงวะ อืม มันกดอัพได้ไหมเนี่ย ยังอัพไม่เห็นได้เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> ต้องลองเองนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูแบบเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวเกมยังอยู่ในช่วงทดสอบเท่านั้นนะฮะ อืม โอเค เก็บเลเวลก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะตรงนี้ ตี อ้าว เอาตีตัวนี้ก็ได้ นี่แน่ บางตัวตีแล้วมันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ อืม มีคนมาแจมกับเรา ไม่มี damage อะไรขึ้นเลยเวลาโจมตีอ่ะ โอเค แจมครับ เก็บงงเก็บเงินนะ ดูกระเป๋านะว่าเงินเรามีเท่าไหร่ ตอนนี้มีมีเงินอยู่สิบหกนะครับ สิบหกบาท เรียกเป็นบาทนะ ไม่แน่ สกง skill อะไรก็ไม่มี เออ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูแผนที่ดีกว่า เดี๋ยวไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้เสร็จก่อน โอเค เรียบร้อย ไป ตอนนี้คือยังตีไอ้ตัวพวกแบบ เนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ได้นะ แดงๆอย่างเงี้ย ตายเลยนะ <laughs> พวกที่เลเวลเยอะๆแล้วเขาก็จะมาแบบมาตีอะไร พวกที่แบบไกลๆออกมานะครับ ประมาณนั้น อืม นี่นี่นี่เห็นไหมเดินสำรวจนะครับ แผนที่ เดี๋ยวไปอีกแผนที่หนึ่งนะฮะ เปิบ วาร์ปวาร์ปโอเค นี่ อ่า เนี่ย ก็ เนี่ย จะมี monster ที่แบบว่าเลเวลสูงขึ้นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเรายังไม่พร้อมที่จะไปสู้กับเขานะฮะ แค่พามาเดินบรรยากาศเฉยๆนะครับผม เนี่ย ถ้าตีคือแบบ ดู ดูนะ เดี๋ยวตีนะ เออ ดู ดู โคตรแรงเลยอะ เนี่ย ไม่รอดแน่นอนตัวละครผมนะครับ แต่ว่าเมื่อ เมื่อเกิดแล้วเนี่ย มันก็จะไปเกิด เฮ้ย เมื่อตายดิ เออ เมื่อตายมันก็จะไปเกิดอยู่ที่เมืองที่เราเกิดมาเมื่อกี้นะครับผม อืม เนี่ย อ่ะ เอาให้ตายแล้วกัน โอเค ปึ๊บ นี่ครับ มาเกิดแล้ว เห็นไหม อยู่ตรงเมืองตรงนี้นะครับ เลือดก็เต็มเหมือนเดิมนะ ประมาณนั้น อืม มีอะไรให้ดูอีกวะนะตอนเนี้ย อืม อันนี้พูดคุยเนาะ ไม่น่ามีแล้วล่ะนะครับ อืม เนี่ยบรรยากาศคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ก็เก็บเลเวลเข้าที่ไปนะครับ แล้วก็ทำคงทำ quest อะไรเงี้ยกับเพื่อนๆนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นนะว่า quest คือมันให้เราทำอะไรบ้างนะครับผม อืม มีแค่แบบ เอ่อคุยกับ เอ็น พี ซี ได้มั้งเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เอ้าเมื่อกี้ตายโอ้โห อี เอ็กซ์ พี ลดบานเลยว่ะ เฮ้ยหายไปเยอะมาก ตอนแรกจะอัพเป็นเลเวลสี่อยู่แล้วนะครับเนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เวลาคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้ อ่า แล้วมันก็จะมีให้เราคุยอยู่นะครับเนี่ย trade item นะครับ เออ สามารถซื้อขายไอตรง item ได้นะ เนี่ย แต่คือนะตอนนี้อาวงอาวุธทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เออ มันมองไม่เห็นนะ มันเป็นสีขาวๆอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองหรือเปล่านะครับ อาจจะมีส่วนก็ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดโหลดในโทรศัพท์ ถ้าใครแบบ เออเป็น ไม่ได้เป็นเหมือนผมก็พิมพ์บอกด้วยละกันนะครับ อืม เผื่ออาจจะเป็นที่โปรแกรมจำลองนะครับ มันแบบว่าเอาภาพมาไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับผม อืม ไม่มีอ่ะ คุยคงคุย quest อะไรไม่เห็นมีเลยนะ อืม ไม่มี quest อะไรเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้า เอ่อ พวก status ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ add เพื่อนเนาะ add เพื่อน add เพื่อนประมาณนั้น พิมพ์หา ไอ ดี เพื่อนได้นะครับผม อืม ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับ อืม ย้ำอีกทีนึงว่าตัวเกมยังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้มันเป็นลิขสิทธิ์แท้หรืออะไรยังไงนะครับ มันได้รับลิขสิทธิ์มามากน้อยแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จากตัวเกม Ran นะครับผม อืม แต่เห็นแบบไปอ่านข่าวมาก็คือเขาบอกว่าคือมันเหมือนเกม Ran เลยนะครับ แต่อยู่ในฉบับเวอร์ชันมือถืออะไรประมาณนี้ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับผม เอาล่ะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม